สวัสดีครับ TheGuidelanna นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ร้านเกรซนะครับ ร้านกาแฟ ร้านขนมปังครับผม ร้านดังอีกร้านหนึ่งที่หางดงนะครับ ก็นี่แหละครับ ร้านนี้เป็นร้านที่ ขายอาหารเช้านะครับ แล้วก็อบขนมเองครับ ขนมปังน่าทานทีเดียวเนี่ยผมจะให้ดูนะครับ นี่เป็นขนมปังโฮลวีตนะครับผม เมล็ดฟักทองครับข้าวโอ๊ตชิ้นใหญ่มากนะครับ หน้าตาน่าทานมาก แล้วก็อันนี้เป็นขนมปังครีมนะครับ ครีมสดครับ มีครัวซองนะครับ ครัวซองชิ้นละ18 บาท ขนมปังลูกเกดขนมปังงาดำครับ น่าทานมาก นี่เป็นบรรยากาศของร้านนะครับ บรรยากาศน่านั่งทีเดียวครับ ด้านนอกนี่ก็เป็นถนนที่มุ่งหน้าขึ้นไปก็จะเป็นไปสะเมิงนะครับผมกฤษดาดอย อ๋ออันนี้มีป้ายแนะนำด้วยนะครับผมว่า จะแนะนำว่าเราควรเปิดกี่โมงนะครับผมลูกค้าสามารถแนะนำได้ เปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับ มีการโหวตกันอยู่ครับ เข้าท่าทีเดียวครับ นี่เป็นเคาน์เตอร์กาแฟนะครับผมสั่งกาแฟสั่งอเมริกาโน่ไปมี Wi-Fi ด้วยครับผม แล้วก็อันนี้ครับ น่าทานครับเป็น Apple Pie นะครับผม ก็เรามาดูในตู้แช่อันนี้ นะครับมีอะไรบ้าง โอ้น่าทานมากครับเป็น milk coconut cake ครับเค้กมะพร้าวนะครับผม แล้วก็มี Italian style cheesecake ครับ เป็นช็อกโกแลตเค้กโอ้โหอันนี้น่ากินครับ dark chocolate with banana นะครับผม เป็นเค้กช็อกโกแลตแล้วก็กล้วยหอมครับ อันนี้เป็น mango Malibu cake ครับโอ้น่าทานมาก แล้วก็เป็นมีแยมด้วยนะครับผมแยมผลไม้ครับ ทำเองครับหน้าตาน่าทานครับ ถ้ามีโอกาสนะครับลองแวะมาครับร้านนี้ผมแนะนำอร่อยครับขนมอร่อยมากๆขนมปังก็อร่อยครับซื้อกลับบ้าน ทานที่บ้านอร่อยครับ แล้วก็ราคาไม่แพงนะครับดูอย่าง ราคากาแฟนะครับเอสเปรสโซ่ถ้าเป็น hot เป็นร้อนนะครับก็30 บาท35 45 บาทนะครับ อเมริกาโน่30 บาท TheGuidelanna นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านเกรซนะครับผมเป็นร้านขนมอบนะครับ ร้านขนมปังร้านกาแฟครับ อยู่ทางขึ้นสะเมิงนะครับผม แล้วก็นี่ครับเป็นพายแอปเปิลทานกับ ไอศครีมครับหน้าตาน่าทานมาก เริ่มละลายนิดหน่อยแล้วนี่ครับ พายแอปเปิล แอปเปิลเป็นชิ้นๆเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวลองทานกับไอศครีมครับ เนี่ยต้องทานกันคำโตๆแบบนี้ครับ อร่อยครับ ไม่หวานมาก แอปเปิลนุ่มไม่เปรี้ยวเกินไป ทานคู่กับไอศครีมอร่อยมากครับ นี่ครับพายแอปเปิลเสิร์ฟกับไอศครีมครับ ร้านเกรซนะครับ ก็ดูฝาผนังนี้จะมีลูกค้าติดตู้ไปเต็มเลยนะครับ ถ้าเกิดผ่านมาทางนี้นะครับ สนใจอยากหาขนมปังทานกาแฟทานอร่อยๆ ขนมอบโฮมเมดนะครับ ร้านนี้ครับ ร้านเกรซครับ